สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องอ้อมแอ้มชาแนลอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะ พ่อใหญ่ลินกับยายวีนะคะ จะทำลาบเป็ดนะคะ ให้เรากินนะคะ แล้วทีเนี้ยอ้อมก็เอาเป็ดมาแล้วก็เอามาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้ววันนี้เราจะได้กินลาบเป็ดกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูพ่อใหญ่ลินกับยายวีทำกับข้าวกันนะคะทุกคน จะเป็นผักที่พ่อกับแม่เตรียมไว้นะคะ นี่จะมีผักแว่นนะคะ แล้วก็ใบสะเดาอะไรนะที่เขาเรียก อ้อมก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วใบมะกอก มะเขือ แล้วก็อะไรนะที่แม่เรียก อ้อมก็จำไม่ได้นะ <laughs> ทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นต้มเป็ดนะคะ นี่ แม่ก็จะต้มใส่เตาแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้มันเปื่อยไวๆนะคะทุกคน ก็คือจะให้เนื้อเป็ดเปื่อยๆนะคะ เป็นต้มยำเป็ดนะคะทุกคน แล้วอันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้นะคะ นี่ โอ้โห ควัน <laughs> เนื้อเป็ดนะคะ พ่อก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย มันเยอะมากทุกคนดูสิ เดี๋ยวพ่อจะทำการลาบนะคะ ให้เรากินค่ะทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้พ่อใหญ่ลินกะทำการลาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ลาบบ่เผ็ดวะเนี่ย
เผ็ดอยู่ แซ่บ พอดีแซ่บ ชิมโลด ลูกนี่ติดใจ
เดี๋ยวลองชิมดูก่อน
บ่ได้มาเพราะว่ากินแล้วมันบ่ยัง โอ้
ค่ะ ก่อนที่จะกินข้าวนะคะ ก็ต้องใส่บาตรก่อน
ส่งพระในบ้านก่อน
ส่งพระในบ้านก่อนนะคะ อันนี้คือต้มเป็ดนะคะ แล้วก็อันนี้คือลาบเป็ดนะคะ กับผักนี่ จะเอาไปส่งย่านะคะทุกคน
เดี๋ยวล้างก่อน มันเริ่มปวด
นี่ ก่อนที่เราจะกินเราก็เอาไปให้ย่าก่อนนะคะ จ้าพี่น้อง แนวกินเฮาพุ้นนะ อันนี้เป็น <coughs> ต้มยำเป็ดนะคะ
โอ้ย
ลาบเป็ด
อ๋อ เป็ดบ่
เป็ด เป็ด
แล้วก็
โอ้ย ว่าอยู่แซ่บอะ
พุ้น มื้อนี้ได้กินข้าวพร้อมครอบครัวนะคะ น้องชายฟ้าวหลายนะคะ
150 150
150 เนี่ย
150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แซ่บบ่บัดนี้
อร่อย
เอามันคือเผ็ดต้ม
ต้มยำ
เอามีน่ากินทำไม
ลูกสิกินหยังลูก
ลูกกินยำ
ซ่อมมาสิ
ท้องเต็มอยู่
กลับมาหากันหมดลูก
ท้องเต็มเนี่ย
ตักเนี่ย
มายำ
นี่นะคะ เราก็จะกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา มาจ้ะ
ถึ
งคิวเล็บมือนะเมื่อที่คุณมาไม่เห็นหรอ
กูมาหยัง
โอ้ย
กูหนองคายอยู่ตัว เอาแขวแหนเอา
ก็บอก ก็ลืมภาพนั้นไปแล้วว่ามักกิน แต่ว่าก็ลืมไปแล้วว่ามัน
เออ แต่กินแล้วแหละ มันกินก่อนอ่ะ
กินแล้ว กินโลด แหนก็แหนโลด แล้วเขาลวกน้ำมันแล้วแบบเสื้อโลกเบิดละ นี่ปลาเบิดแล้ว
เราเศร้าเฮ็ดแล้ว
ยำหมาอยู่เลย
เขาเซาฮีดแล้วบ่แม่น
มันมีเครื่องดีเลยล่ะแม่
มันออกข่าวแล้วเขาก็เซาแล้ว
มันจะเอาตีนดึง
แต่มันก็สิบ่ได้ขาย
ดีบ้าแล้ว
มึงบ่หิวข้าวบ่
มันเป็นยำที่อร่อยที่สุด แต่ว่าเป็นยำที่
มึงกินข้าวสวยหลาย
ที่สุด
แซ่บที่สุด
กินยำ
โหต้มยำมันเข้มข้น
แซ่บ เป็นแน่แซ่บ
ใส่อหย่าง ใส่พริกเผา
บ่เลย
คือเป็นแบบน้ำแดงๆ แม่
น้ำแดงนี่แม่ใส่เครื่องต้มยำแหม
ต้มยำ
ต้มยำ
เออ คนอต้มยำน่ะ
ไม่ได้เป็น
แล้วก็ใส่บักขามเปียก เพราะว่าแม่สิบ่มักใส่ใบบักขาม
ค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะ น้องชายก็เลิกงานไวนะคะ เฮาก็เลยได้มากินข้าวซุมกันนะคะ ก็คือกินข้าวรวมกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ ก็กินกับลาบเป็ดด้วยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะทุกคน วันนี้อ้อมก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะทุกคน